สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องโรสลี่คนดีคนเดิมของเพื่อนนะคะ วันนี้เราอยู่ที่หน้าเกม Rise of Apollo นะของค่าย พี จี อ่ะ ไปดูหน้าเกมกันก่อนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์เช่นเดิม ซื้อให้เพื่อนดูสองไม้หนักๆ ไปดูตารางการจ่ายกันก่อนนะ ตารางการจ่ายมีลักษณะประมาณนี้เลย ตัวม้าแพงสุดนะ รองลงมาเป็นรถม้านะ <coughs> แล้วก็ตัวคูณคุณไปเรื่อยๆนะสำหรับเกมนี้มีการ feature คำอวยพรของ Y <laughs> อ่ะ scatter สี่ตัวเข้าหมุนฟรีซื้อตัวซื้อได้นะอ่ะวันนี้เราจะมาซื้อ bet ห้าสิบให้เพื่อนดูสองไม้นั้นเพื่อนนะสำหรับเกมนี้นะ bet ห้าสิบสองไม้ลุยหนึ่งสองสามสี่ห้าได้ห้าตัวนะอ่ะไปกันต่อครับสิบสี่หมุนนะ จริงๆสี่ตัวน่าจะสิบสองหมุนนั้นเพื่อน ตัวคูณก็จะคูณสามคูณหกคูณเก้าคูณสิบสองแล้วก็คูณสิบห้านะโอ้โหไปอีกแปดหมุนเพื่อนอืมตัวเพลงไม่จ่ายเรานั้นตัวเพลงมันไม่จ่ายเราอย่างที่บอกค่ะวันนี้เราเน้นซื้อไม่เน้นกำไรนะเพื่อนนะทุนเรามาหนาเต๊อะทุนเรามาหนาเต๊อะเน้นซื้อไม่เน้นกำไรละกันอ่ะไม้นี้เจ็บจัดเจ็บสุดๆไม้นี้อ่ะอนุญาตเปิดใช้เทอร์โบเพื่อความรวดเร็วว่องไวของเรานะร้างไปสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะเพื่อนนะอุ้ยเน็ตช้าจังเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะต่อกันที่ไม้สองกันเลยนะไม้สุดท้ายของเราไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้หกตัวป่ะสิบแปดหมุนเพื่อนลุยให้มาทำไมเยอะแยะให้ไม่จ่ายนี้เห็นป่ะเพื่อนเสียทิ้งไปสามสี่ห้าหมุนละอ้าวอวยพรมาอะไรวายเออมันอวยพรเรารอบเดียววะใช่ป่ะเพื่อนมันอวยพรรอบเดียวป่ะโหคิวเต็มดอกคิวช่องสามอือหือ เกมนี้เป็นเกมเก่านะ สำหรับใครเคยเล่นนะ คอมเมนต์บอกกันได้นะ เกมเก่า เก่าเลยล่ะ เก่ากึก เกมนี้เก่ากึกเลยนะเพื่อน ไห ไหทองคำ อืม ว่ามันชอบเปลี่ยนตัวยากว่ะ เนี่ยเห็นป่ะเพื่อน มันเปลี่ยนตัวยากจัด <laughs> เรายังไม่เคยคูณสิบห้าเลยว่ะ แต่ไงจะถึงคูณสิบห้ามันไม่ไหลให้เราเลย ไอ้สองวนสุดท้าย หายได้บ่ ไม่หายก็พิน แม่เป็นคิว ว่าอะไรใช่ เอาไม่เป็นไร ได้ทั้งสองนะ ดอกนี้น่าจะแพงนะเพื่อนนะ ตอนนี้เราอยู่คูณสิบสอง นี่ไง ได้ทุนคืนละ เออ นี่ไงพูดถึงคูณสิบห้าได้คูณสิบห้าเลย อ่า รางวัลก้อนโตมา หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง นะ อีกสองหมุน ลุย น่าเปลี่ยนตัวยากว่ะ โอเค ประมาณนี้เลยแล้วกันนะ สำหรับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ